เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่อันกะต่าเนาะครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันเนาะครับ ผมขอปิดเครื่องก่อนครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับผม บ่าวจอยเกษตรครัวอีสาน มื้อนี้จะพาพี่น้องไปยามต่งครับผม ยามต่งตามท่ออีกเนาะครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่ครับ ตกอยู่เบิดคืนครับผม ตกก็แฮงเติบ ลางเทื่อก็แฮง เทื่อก็บ่แฮงครับ แต่ว่าเอาอยู่เบิดคืนครับพี่น้อง ผมคาดว่าปลาอาจจะลงท่อลงต่งเนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้จะหมานบ่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 29 นะครับ กันยาเนาะครับผม เตรียมอุปกรณ์ไปใส่ข้างคันยูนำกันพี่น้อง ฝนริน ฝนยังตกอยู่ครับ ยังแหล่มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวส่องไปทางหน้าครับผม ยังเป็นแหล่เป็นเหล้ามาอยู่ครับ เป็นยางมาเนาะครับ ข้าวก็ล้มเอดเดดลงเบิดเลยพี่น้อง โอ้ ล้มเบิด บ่ได้เกี่ยวหรอก ล้มแนวนี้ข้าวเสียพี่น้อง เน่า เป่งน้ำบักอย่างใหญ่ อากาศเย็นๆ ปลาบืนอยู่จัก ผมว่า ครับ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งต่ง ท่าทางสิเป็นแต่ลงอยู่มื้อนี้ครับผม ข้าวตรงนี้ก็บ่งามพี่น้อง ตัดหญ้าออกเท่านั้น ข้าวบ่งาม มีแต่หญ้า ตัวนี้พี่น้อง มันจะมีปลาแท้วันนี้น้ำไหล เบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน อุ้ย งูก็มีเด้อพี่น้อง เป็นตาย้าน อันตรายคือกันเด้อนี่ โอ้ย ว่าจับกล้องผมแล้วมาตกลงน้ำนี่เลย ถ่ายวิดีโอพอดีด้วยนี่ อุ้ย ดิ้นแป๊บๆๆ เลย มีอยู่พี่น้อง มีอยู่พุ่นน่ะ อุ้ย จวดๆ อยู่ เอา ลงไปเบิ่งข้างลุ่มก่อน แล้วข้างลุ่มขึ้นมาครับ มันจั่งบ่ได้ยกหนัก อากาศที่เย็นๆมื้อนี้ อุ้ยปลาแล่นหน้าดีหน้าตรงอู้ยเต้นสนั่นพี่น้อง อู้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลาลงคักขมพุ่นพุ่นอู้ยตัวบักใหญ่ปาด ตัวบักใหญ่ดำดำ ปลาหมอใหญ่ อู้ยพุ่นบืนบืนบืน บืนก็มี พี่น้องพุ่นพุ่นอู้มันบืนขึ้นมา ปาดปลาบืนปลาบืน พี่พี่พี่ปลาบืน อุ้ยปลาเข็งบืน อู้ยลงไปแล้ว ปลาบืนพี่น้อง อุ้ย อุ้ยปลาบืน โอ้ ขามันบืนปลาเข็ง อุ้ยอยู่ก้นตรงคัก อุ้ย ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนครับผม อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อุ้ยปลาคอแล่นขึ้นแล่นลง ไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งหม้องมัน หม้องตรงกระโดดน้ำเขินทางพุ่นครับผม ทางพุ่นเป็นน้ำเขินสิกระโดด เอากันทางนี้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง พอทางนี้เฮ็ดให้มันบืนเนาะครับมันเขินน่ะ เป็นตามีหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นตามีบ่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง มีไหมมีไหม อุ๊ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีอยู่พี่น้องมีอยู่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะแล่นกลับแล้วเนี่ย เออได้แน่อยู่ อืม อืม เอาเอา ได้แน่อยู่ครับ เดี๋ยวใส่กระตาครับผม เทใส่กระตาก่อนพี่น้อง มันพอได้ป่นอยู่ โอ้ย เพราะฝน โอ้ ปลาค่อน้อยอีกแล้ว อูสุดก่อนพี่น้อง งวดที่ได้ไปจั่งใดครับ อูแซ่บแซ่บ อูอร่อยมาก นุ่มหอม ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งส้นทางพุ้น ไปเบิ่งตัวท่อน้ำโตนเนาะครับ ตัวนี้เอาใส่ไว้ก่อนครับผม ปิดเครื่องก่อนครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ตามที่เห็นนี่ก็ปู ปูเยอะจริงๆ อะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่อันกะต่าเนาะครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันเนาะครับ ผมขอปิดเครื่องก่อนครับพี่น้อง ครับผมเทใส่กะต่าบ่ได้เนาะครับ มันจะเต้นออกเนาะครับ เทใส่ในกระสอบเด้อครับ เดี๋ยวจั่งขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงบ้านกันเนาะครับผม